อันดับที่ 5 เป็นเซนเตอร์แบ็กเลือดผู้ดีนะครับอย่างแม็กซ์คิลแมนนักเตะชาวอังกฤษในวัย 28 ปีเหลือสัญญากับต้นสังกัดอีก 6 ปี หรือว่าจนถึงกลางปี 2031 รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 4,200,000 บาทละครับ อันดับที่ 4 เป็นกองกลางจอมฟรีคิกนะครับอย่างเจมส์ วอร์ดพลาวส์แข้งชาวอังกฤษในวัย 30 ปีครับมีสัญญากับต้นสังกัดอีก 2 ปี หรือว่าจนถึงช่วง 30 มิถุนายนปี 2027 รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 115,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 4,830,000 บาทละครับ อันดับที่ 3 เป็นผู้รักษาประตูตัวเก่าอย่างอัลฟองส์ อาเรโอลามือโกชาวฝรั่งเศสในวัย 32 ปีนะครับเหลือสัญญากับต้นสังกัดอีก 2 ปี หรือว่าจนถึงช่วงกลางปี 2027 รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 5 ล้านกับอีก 40,000 บาทนะครับ อันดับที่ 2 เป็นตัวรุกคนเก่งประจำทีมอย่างลูคัส ปาเกตาแข้งชาวบราซิเลียนในวัย 28 ปี มีสัญญากับต้นสังกัดอีก 2 ปี หรือว่าจนถึงหน้าร้อนปี 2027 นะครับ รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 6,300,000 บาทเลยครับ ส่วนผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดประจำฤดูกาล 2025-2026 ได้แก่จารอดโบเว่นนะครับปีกขวาคนเก่งชาวอังกฤษในวัย 28 ปีเหลือสัญญากับต้นสังกัด 5 ปี หรือว่าจนถึงซัมเมอร์ปี 2030 รับค่าเหนื่อยเท่ากันกับปาเกต้าครับที่จำนวน 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 6 ล้านกับอีก 300,000 บาทนะครับ